สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ ช็อตเด็ดพระเครื่องรอบเช้ามาพบกันอีกแล้วพี่นะ สำหรับรอบเช้าแบบจิบกาแฟเบาๆ นะ วันนี้ก็มีพระอะไรมานำเสนอผู้พี่บ้างนะครับนะ หนึ่งถาดครับพี่นะ หนึ่งตลับแบบงามๆ นะ เดี๋ยวเราเริ่มรับชมไปพร้อมกันนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้วพี่ก็โทรนะพี่นะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ จะแอดไลน์หรือจะโทรนะพี่นะ เอาที่พี่สะดวกได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางเดียวพี่ ส่งฟรีทุกรายการ ไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มให้เลยแล้วกันพี่ สำหรับรายการแรกนะครับนะ ขออนุญาตเปิดนะครับนะ ขออนุญาตเปิดพระอบนะครับนะ รายการแรกนะครับ รายการแรกของเรานะพี่นะ นะครับ เอาเป็นองค์นี้เลยพี่เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับนะ เอาแบบสวยๆงามๆนะครับนะ เน้นดูง่ายสบายตานะครับนะ หลวงปู่ทิมพี่ อันนี้มีต่อโค้ดด้วยนะ นะ ปู่ทิมดูดิ ดูเส้นขนแมวดิ เอา 300 พี่นะ หลวงปู่ทิมพี่ดูเส้นขนแมววิ่งเนี่ย โอ้โหพี่ สวยจริงนะ ของเราสวยงามชัดเจนนะ เป็นธรรมชาติ อันนี้คือเขาเรียกว่าสวยเดิมพี่นะครับ เอา 300 นะครับ อันนี้ปกหลวงปู่ทิมแนวนะ ปกหลวงปู่ทิมผิวไฟแดงๆเลยพี่ 300 บาท รอบเช้าของเรานะครับ จัดได้จัดไปพี่นะครับ เบาๆเอาไป 300 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปเอาเป็นองค์นี้เลยนะครับ องค์นี้เป็นพระพรหมแนวนะ นี่เป็นพระพรหมปู่ดู่ ดูง่ายสบายตาพี่นะ พระพรหมปู่ดู่นะ อันนี้เป็นคราบ น่าจะเป็นคล้ายๆเส้นอะไรขาวๆไม่รู้พี่ งอกมาจากในเนื้อพระนะครับ เส้นขาวๆซึ่งงอกมาจากในเนื้อพระ อันนี้ชัดเจนนะครับ งอกมาจากในเนื้อพระอย่างชัดเจนพี่ นี่เป็นพระพรหมห้าเหลี่ยมนะครับ ด้านหลังก็จะมีครบเลยพี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจานดินสอ หมึกปั๊มแบบจางๆ ตะกรุด และก็จีวรนะครับ นี่คือธรรมชาติเลย เห็นไหมพี่ ค่อยๆไล่ให้ดูนะครับ ผมจะค่อยๆไล่ดูพี่ อันนี้พระพรหมนะครับ หลวงปู่ดู่ ดูง่ายสบายตาพี่นะครับ น่าใช้นะครับ พระผงแบบนี้พี่ นี่ดูขอบเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าผงแบบนี้ไม่มีแน่นอนนะครับนะ น่าใช้ดูง่ายสบายตาพี่ เอาไป 800 บาทนะครับ 800 บาทนะพี่นั้นนะครับ องค์ต่อไป สำหรับองค์ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อพ่อเดิมพี่ อันนี้อยู่ในกรอบนะครับนะ เป็นกรอบคล้ายๆกรอบเงินเก่าอะแนวนะ เป็นกรอบเงินเก่า อันนี้มันก็แปลกตาแปลกใจผมเหมือนกันนะครับ พี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะ นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมหนองโพครับพี่ นี่ธรรมชาติช้าๆชัดๆค่อยๆไล่นะ ค่อยๆไล่นี่ ส่องแบบช้าๆชัดๆพี่ อันนี้น่าจะหยอดกาวมาหรือเปล่านะครับนะ เพราะผมก็แกะไม่ได้ โอ้โห แกะไม่ได้พี่ นี่ดูเนื้อเนี่ยนะ ลองวิเคราะห์จากสภาพพระโดยรวมนะ เราลองวิเคราะห์จากพระโดยรวมพี่ อันนี้ต้องใช้คำว่าสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติเลยนะครับ องค์นี้เอา 900 พี่นะ พ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมครับพี่นะ พร้อมตลับเลยนะ เนี่ย พร้อมกรอบเก่าๆเนี่ย เอาไป 900 บาทนะครับ 900 บาทนะครับ 900 บาทนะครับ แล้วยังไปต่อเลยพี่ แนวนะ กับพระองค์นี้ อันนี้น่าจะเป็นพระหลวงพ่อพรหมพี่นะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับนะพระหลวงพ่อพรหมเนื้อผงพุทธคุณค่อยๆให้ดูพี่นะเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ดู นะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณที่พี่เอาดูตรงหน้าดูเส้นรัศมีนะอันนี้สวยคมชัดลึกจริงๆนะสำหรับองค์นี้พี่นะนะครับสวยคมชัดลึกจริงๆนี่ค่อยๆให้ดูเนี่ย คม ชัดลึกนะครับดูด้านหลังเนี่ยด้านหลังจะเป็นหมึกนะพี่นะหมึกดำปั๊มอยู่ นะครับด้านหลังจะเป็นหมึกดำปั๊มอยู่พี่ อันนี้สวยนะจริงๆเลยเป็นพระที่ต้องใช้คำว่าสวยเลยล่ะเนี่ยดูดิ นะครับหมึกดำปั๊มอยู่ นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับเป็นพระที่ผมว่าค่อนข้างที่จะดูง่ายพี่ไม่ซับซ้อนแล้วไป600 บาทนะครับหลวงพ่อพรหมเอาไป600 บาทนะครับ600 บาทแบบเบาๆบางๆครับพี่นะครับแล้วก็พระรอดนะครับสำหรับองค์นี้พี่นะ พระรอดองค์นี้นะพี่นะดูคราบด้านในดิมีการลงรักมาด้วยใช่ไหมดูเนื้อด้านในดิ อันนี้ต้องใช้คำว่าเก่าแบบสถานกรอบนะครับต้องใช้คำว่าเก่าแบบสถานกรอบ ค่อยๆดูดิค่อยๆให้ดูนี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับเก่าแบบสถานกรอบ สวยนะสวยแล้วเป็นธรรมชาติพี่ องค์นี้เอาไป700นะ700 บาทนะ700 บาทเนี่ยพี่นะครับองค์นี้นะ อันนี้คือเก่าสถานกรอบพี่นะเอาไป700 บาทพระรอดพี่นานๆจะเจอนะนะครับพระรอดแล้วก็ ค่อยๆไปเรื่อยๆพี่นะวัดเกตไหมผมไม่ได้วัดเกตมองนึงพี่ค่อยๆแกะออกจากกรอบไปไหมเนี่ยดูเนื้อเนี่ย นะครับพี่ดูเนื้อหามวลสารนี่ดูเขาฝนเนี่ยไหมดูรอยกระดาษทรายฝนเนี่ยด้านขอบเนี่ย นะครับให้ดูธรรมชาติโดยรวมก่อนด้านหลังจะมีร่องรอยการเซ็ตตัวพี่รอยปีรอยแย้นี่คือร่องรอยเขาธรรมชาติอยู่แล้วนะครับนี่คือร่องรอยที่เขาเป็นธรรมชาติอยู่แล้วพี่แล้วก็ดูด้านหน้าเนี่ย นะครับพี่ดูด้านหน้าดูคราบความเก่านะครับนะเนื้อองค์นี้นะครับนะถ้าโดนใช้งานแล้วนะโดนใช้งานโดนเหื่อคราบเหื่อคราบใครนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเนื้อจะออกหนึบๆใสๆหนึกนุ่ม นะครับหนึกนุ่มใสๆเราจะเห็นมวลสารนะครับเราจะเห็นมวลสารเห็นไหมเกศเป็นหัวปีเลยไหมเนี่ย นี่เกศเป็นหัวปีเลยดูเนี่ย แล้วพระได้เขาเรียกอะไรพระได้ความสวย นะสำหรับพระองค์นี้พี่นะพระได้ความสวย เนี่ยพระได้ความสวยได้ความโดดเด่นเป็นธรรมชาติพี่เหมือนจะมีเส้นซ้อนด้วยไหมใต้ซุ้มเนี่ยไหมมีเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย นะครับองค์นี้เอา900พี่นะครับ900 บาทเนี่ยดูเนื้อเนี่ย คือไม่ใช่พระทั่วๆไปพี่แนวนะทางเราจัดให้คือแบบว่าพระบ้านๆเดิมๆเลย เนี่ยนะครับจัดให้นะครับดูเนื้อด้านหลังเนี่ย เป็นไงทั้งแกร่งทั้งเก่าทั้งใส เนี่ยครับทั้งแกร่งทั้งเก่าทั้งใสดูเนื้อเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยๆไล่ดูพี่ นะครับเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ดูเนี่ย 900 บาทนะครับสำหรับองค์นี้เอา900พี่นะครับวัดเกต7ชั้นนิยม900 บาทนะครับ แล้วก็องค์นี้พี่ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นปู่ฤาษีครับพี่อันนี้เป็นงอแกะปู่ฤาษีงอเก่ามากนะทั้งเก่าทั้งฉ่ำเลยพี่ไม่ใช่เอาไปคั่วนะอันนี้เก่าฉ่ำแบบธรรมชาตินะพี่เคยเห็นด้ามมีดหลวงพ่อเดิมไหมนะไม่ว่าจะเป็นด้ามมีดหรือจะเป็นสิงห์นะครับนะดูดิ นี่ครับพี่เวอร์ชันเดียวกันนะครับนะดูดิ เอาเก่าไม่เก่าพี่ดูรอยมีดนี่ดูร่องรอยดูเนื้อด้านในดูความเก่าดูความแห้ง ดูร่องรอยบ้างแขนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกลืนไปหมดแล้วเนี่ย เนี่ยครับปู่ฤาษี สวยๆแบบนี้ผมว่านานๆจะเจอนะนะครับนะนานๆจะเจอนะพี่ดูเนี่ย โอ้โหองค์นี้สุดจริงนะองค์นี้สุดจริงเอา สำหรับองค์นี้ครับพี่ขอ900 บาทนะ900 บาทเอาแบบว่าราคาไม่ต้องข้ามพันนะวันนี้นะครับราคาไม่ต้องข้ามพันนะวันนี้นะครับเป็นราคาแบ่งปันกันไปพี่นะครับแล้วก็มีเต่า สำหรับเต่านี้เป็นเต่าหล่อโบราณนะครับต้องใช้คำนี้นะพี่นะนะครับเต่าหล่อโบราณ นะครับคำว่าเต่าหล่อโบราณคืออะไรพี่พี่ดูคราบสาแดงๆขึ้น คราบเบ้าด้านในลึกๆคราบสาแดงๆและคราบเบ้าด้านในลึกๆครับพี่ เห็นไหมนี่ค่อยๆไล่ดูนะ นะครับค่อยๆไล่ดูเลยนะพี่นะ อันนี้เต่าธรรมชาติแนวนะต้องใช้คำนี้พี่เต่าธรรมชาติ นี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหพี่เก่าจริง เอาไป600เต่านะครับแล้วเต่าขอ600 บาท นะครับสำหรับเต่าหลวงพ่อเงินบางคลานขอ600 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้เป็นพ่อท่านคล้ายนะพ่อท่านคล้ายไหว้ข้างนะ นะครับเหรียญพ่อท่านคล้ายพี่ดูผิวดิแห้งแก๊กเลยน้ำแห้งแล้วมีเส้นขนแมววิ่งเห็นไหม เห็นไหมเส้นขนแมววิ่งเห็นไหม ทั้งแห้งทั้งเก่าและมีเส้นขนแมวครับพี่นะครับพ่อท่านคล้าย นะครับพ่อท่านคล้ายครับพี่วัดสวนขัน นะครับนครศรีธรรมราช อ้าวดูดิดูความเก่าดิพี่ นะครับพี่ดูความเก่าองค์นี้นะครับนะพ่อท่านคล้ายนะผมขอ700 บาทนะครับเหรียญพ่อท่านคล้ายครับพี่นะเหรียญยังสวยอยู่นะแนวเหรียญยังมีความมีมิติอยู่นะครับเอาไป700 บาทพ่อท่านคล้ายนะครับพ่อท่านคล้ายครับพี่วัดสวนขันปี2500 700 บาทนะครับ700 บาทเดี๋ยวต่อเนื่องกันไปพี่นะครับองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับนะเป็นองค์ที่ไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับองค์นี้นะนะครับอาจจะเป็นกีบบัวกำแพงเพชรหรือเปล่าพี่นะครับองค์นี้เขาลงรักไว้นะครับเขาลงรักไว้เลยนะครับพี่ดูเนื้อดิ พี่ดูเนื้อดูธรรมชาติพระดิ นะครับดูร่องรอยการลงรักอันนี้ลงรักดำไว้ นะครับลงรักดำไว้พี่ นี่ดูด้านหลังนี่โอ้โหเป็นพระที่แบบว่าเขาได้ใช้คำว่าไม่ได้ซับซ้อนมากแนวนั้นไม่ได้ซับซ้อนมากมายพี่ คืออันนี้ก็เราอธิบายแบบคร่าวๆนะครับนะเราอธิบายแบบคร่าวๆแล้วก็องค์นี้เอาไป700 บาทนะครับ700 บาทครับพี่นะครับกับพระองค์นี้นะนะครับเป็นคล้ายๆกีบบัวนะครับกำแพงเพชร700 บาทนะครับ พระชัยครับพี่เนี่ยครับเป็นพระชัยองค์นี้นะพี่นะเนื้อออกสำริดกับดำเลยนะเนื้อเดียวกับพระกิ่งพวกพระกิ่งปวเรศอ่ะเนี่ย นะครับองค์นี้จะมีคราบทองเบาๆบางๆสำหรับองค์นี้นะครับจะมีคราบทองเบาๆบางๆพี่ เราดูเนื้อพระดินะครับเนื้ออย่างนี้นะพี่นะครับสาๆขึ้นแบบนี้เนื้อสวยแบบธรรมชาติแนวนั้นที่เขาเรียกว่าเนื้อสวยแบบธรรมชาติ สำหรับองค์นี้เอาไป800 บาทนะพระชัยครับพี่นะเป็นพระชัยของสังฆราชแพรพี่วัดสุทัศน์800 บาทนะครับ800 บาทแล้วก็ อันนี้เป็นขุนแผนเคลือบนะครับขุนแผนเคลือบครับพี่นะครับ ที่ดูเนื้อเนี่ย นะขุนแผนเคลือบดูเนื้อเนี่ย ไล่ให้ดูนะครับนะเดี๋ยวผมไล่ระยิบระยับให้ดูเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยนี่ไล่ให้ดูเลยเนี่ย ขุนแผนเคลือบ เนื้อเขามีความเก่านะครับนะเนื้อเขามีความเก่าพี่ขุนแผนเคลือบนะดูรอยจานด้านหลังเนี่ย นะครับพี่ๆดูรอยจานด้านหลังเนี่ย ขุนแผนเคลือบนะครับดูรอยจานเห็นไหมรอยจานร่องรอยในการกดพระพิมพ์พระธรรมชาติพี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นของพระอาจารย์หลวงพ่ออั้นวัดพญาตหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจพี่แต่พระไม่น่าเก๊อะนะครับนะพระไม่น่าเก๊อะพี่เนี่ย สมส่วนมากเลยองค์นี้เอาไป800 บาทนะครับขุนแผนเคลือบ800 บาท สำหรับขุนแผนเคลือบแล้วก็องค์ต่อไปนะครับนะองค์ต่อไปก็จะเป็นเตารีดนะครับเตารีดองค์นี้อาจจะใช้ช้ำหน่อย นะครับนะใช้ช้ำหน่อยครับพี่เตารีดนะ แต่ว่าใช้ช้ำงี้ผมว่าเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะดูง่ายนะครับจะไม่ใช่โลหะใหม่เห็นไหม นี่คือการใช้งานจริงแนวนะเตารีดที่เขาใช้งานจริงๆพี่ และเนื้อสวยๆเห็นไหมพี่นะเตารีดที่เขาใช้งานจริงเห็นไหม เนื้อเขาสวยมาก นะต้องบอกแบบนี้เลยพี่เนื้อเขาสวยมากครับพี่นะเตารีดองค์นี้นะ พี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ย สาขึ้นเลยไหมนะเป็นสาเป็นเม็ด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  องค์นี้เอาแบบว่าเขาเรียกอะไรเบาๆไปเลยพี่นะครับเบาๆแบบจิบกาแฟยามเช้านะเอาไป800 บาทนะครับ800 บาทเตารีดปู่ทวดพี่น่าใช้นะครับน่าไว้ใช้พุทธคุณนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะน่าใช้พุทธคุณนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นเลี่ยมเงินนะครับนะอันนี้จะเป็นก็ได้จตุคามไหมเหรียญสแตมป์มาพี่แต่เป็นสามกษัตริย์แล้วพี่เห็นเส้นขนแมวที่พื้นใช่ไหมคมกิ๊บเลยนะดูดิ เห็นไหมผมเอียงให้ดูที่พื้นนะ เห็นไหมจะเป็นเส้นขนแมววิ่งรากยาวมันเป็นเหรียญปั๊มใช่ไหมล่ะพี่นะเหรียญปั๊มก็ต้องมีเส้นขนแมวเห็นไหม รากยาวเห็นไหม เส้นขนแมว แล้วสวยด้วยดิ นี่ค่อยๆให้ดู สำหรับองค์นี้ ด้านหลังครับพี่นะพี่ดูฟอนต์ตรงสือ เห็นไหมจักรพรรดิมหาราช เอา900 บาทพี่เหรียญสวยนะเหรียญสวยมาก นะครับเหรียญสวยเดิมๆเลยน่าแขวนน่าใช้พี่900 บาท นะครับเหรียญนี้น่าใช้นะครับเอาแค่900 บาทนะครับแล้วก็ เหรียญนี้ครับพี่ นี่ครับพี่ เหรียญนี้มันเขาเรียกว่าอะไรเหรียญ เก่านะครับแล้วเหรียญเก่า2468หรืออะไรนะ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเป็นเหรียญที่ได้เก่านะครับได้เก่าได้เดิมได้ธรรมชาติพี่ นะครับเป็นเหรียญที่ได้เก่าได้เดิมและได้ธรรมชาติ ที่ดูด้านหลังเนี่ย ด้านหลังเขามีรอยจานนะครับนะด้านหลังเขามีรอยจานที่ฝาด้านหลัง เห็นไหมด้านหลังเขาจะมีรอยจานนะครับนะที่ฝาด้านหลัง และรอยจานเขาจะเป็นธรรมชาติเลย นะครับรอยจานเขาจะเป็นธรรมชาติเลยพี่ เอา รอยจานแบบนี้นะพี่นะครับนะเอาไปเท่าไหร่เดียวเอาไป700 บาทนะครับ700 บาทนะครับแบ่งปันกันไปพี่700 บาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่เนี่ยจะเป็นเหรียญสำหรับเหรียญนี้นะครับนะเป็นเหรียญของหลวงพ่อวัดเขาตะเขา นะครับเหรียญหลวงพ่อวัดเขาตะเขาพี่นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ดูง่ายนะครับนะไม่ได้ซับซ้อนเลยพี่นะครับเหรียญมันจี๊ดจ๊าดสะใจเลยพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับดูด้านหลังเนี่ย นะพี่ลองสังเกตดูตัวฟอนต์หนังสือนะครับนะและดูโลหะด้านในลึกๆนะครับใครอยากได้เหรียญดีๆเหรียญเขาได้เหรียญที่มีพุทธคุณเอาไว้ใช้แนวน้ำเหมาะเลยพี่เหรียญนี้เอาไป700 บาทนะครับเหรียญวัดเขาตะเขาพี่ นะครับหลวงพ่อวัดเขาตะเขานะครับเหรียญนี้เดิมๆเลยเอาไป700 บาท700 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นพระชัยครับพี่แนวนะเป็นพระชัยฐานสูงหลวงปู่เอี่ยม แนวนะใช่ไหมเฮ้ยหลวงปู่บุญดิหลวงปู่บุญที่พี่ผมหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับนะหลวงปู่บุญครับพี่นะครับรศ118นะครับฐานสูง ดูหน้าดูตานะครับดูการแต่งพิมพ์เนี่ย นะครับดูหน้าดูตาดูร่องรอยการตกแต่ง เอา700 บาท นะครับ700 บาทครับพี่ดูเม็ดพระศกเลย เป็นเม็ดไข่ปลานะครับเม็ดโอ้โหเม็ดเรียงได้สวยมากนะไม่ได้เม็ดธรรมดานะเม็ดเรียงได้สวยมากพี่ก้นจานด้วยนะดูรอยจานดิพี่จานจะไม่เหมือนที่ไหนนะครับจะไม่ใช่เหล็กจานบางๆนะมาดูรอยจานดิพี่ อันนี้คือเขาเรียกว่าจานแบบวิถีชาวบ้านชาวบ้านนะครับเอา700 บาทเอาชัดๆนี่แหละพี่นะครับเล่นกันแบบชัดๆนี่แหละพี่700 บาทนะครับ700 บาทแล้วก็รูปนะครับนะสำหรับรูปนี้ นะครับสำหรับรูปนี้เป็นรูปของหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับ ที่ระลึกครับพี่2473นะครับกระดาษเก่ามาก ต้องบอกเลยว่ากระดาษเขาเก่ามากๆนะครับสำหรับรูปหลวงพ่อเดิมเอาไป700 บาทนะครับรูปพ่อเดิมครับพี่ อันนี้อยู่ในเลี่ยมเดิมด้วยนะเห็นไหมเลี่ยมพลาสติกเก่าๆเลย700 บาทนะครับรูปหลวงพ่อเดิม แล้วก็ตามด้วยเหรียญนะครับนะซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญของโอ้โหพี่ดูดิเห็นไหมความคมอะนะครับเอ้าลองสังเกตได้พี่เห็นไหมเนี่ยขนาดเหรียญใช้ช้ำยังไงนะพี่นะรอยย่นความคมนะพื้นผิวความตึง ฟอนต์ตัวหนังสือ นะครับแล้วดูเนี่ยโอ้โหคมจัดนะครับเหรียญนี้นะ หลวงพ่อทบครับพี่ ด้านหลังเขียนไว้ว่านะครับวัดช้างเผือกครับพี่ปี19นะครับเพชรบูรณ์ สวยขยี้ใจมากสำหรับเหรียญนี้900 บาทนะครับหลวงพ่อทบครับพี่ปี19นะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่900 บาท900 บาทนะครับนะแล้วก็พระสมเด็จครับพี่นะครับสมเด็จพิมพ์นี้ก็เป็นพระสมเด็จที่เป็นพิมพ์ปกโพและเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่ความแกร่งความเก่าความแห้งนะครับความแกร่งความเก่าความแห้งนะครับแล้วพื้นผิวนะครับและพื้นผิว พี่ลองดูได้นะครับนะพระเราอะนะครับนะพี่เห็นไหมพิมพ์ปกโพนี่พี่ โพเขาจะสวยๆ นะโพจะสวยๆมีความโดดเด่นที่เป็นธรรมชาติ นะครับโพเขาจะสวยๆแม่ดูการวางเท้าวางแข้ง โพเขาจะมีเขาเรียกอะไรเป็นความโดดเด่นที่เป็นธรรมชาติพี่แล้วเนื้อเขาจะใสแกร่งเก่าหนึบและนุ่ม องค์นี้ผมเอา900 บาทนะครับ900 บาทคือ ราคาพระแบบนี้ไม่มีแล้วนะพี่นะนะฮะนะจิบกาแฟยามเช้านะครับ900 บาทนะครับเอาราคาแบ่งอะนะครับราคาแบ่งอะพี่900นะครับแบ่งปันกันไปแล้วก็องค์นี้พี่แนวนะพระเจ้าตาก อันนี้ออกวัดสุทัศน์ครับพี่ผิวหิ้ง นะครับออกวัดสุทัศน์แนวนะหล่อโบราณผิวหิ้ง นี่ดูหน้าดูตาเนี่ย นะหล่อโบราณแบบผิวหิ้งคราบฟงคราบฝุ่นยังอยู่เลยแนวนะอันนี้แบบว่าเขาได้อะไรเถียงแบบหนีกันไม่ออกอะไรดีกว่าเถียงกันไม่ได้เลยองค์เนี้ยสวยมาก นะครับแล้วดูคราบน้ำทองด้านหลังเนี่ย นะครับดูคราบน้ำทองด้านหลังเนี่ย โอ้โหดูรอยตะไบเนี่ยเป็นไง นี่ธรรมชาติเลยพี่แนวนะธรรมชาติเลยพี่เอา900นะครับนะ900พี่พระเจ้าตากนะครับ900พระเจ้าตาก900แล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับนะ องค์นี้จะเป็นพระเขาเรียกว่าเนื้อเมฆพัดครับพี่พระปิตา เนี่ยพระปิตาองค์นี้นะครับนะด้วยการวางยันการปั้นเห็นไหมดูด้านในดิคราบเห็นไหมคราบดินยังติดอยู่เลยแล้วดูเนี่ยมือยังเป็นมือเลยพี่เห็นไหมนิ้วเป็นนิ้วนะครับแล้วนิ้วลึกแล้วดูด้านข้างเนี่ย เห็นไหมนี่นิ้วเป็นนิ้วไม่มีเบลอนะครับนะไม่มีเบลอแล้วดูเห็นไหม ตัวกลางนะพี่นะเขาเรียกมีแกนกลางใช่ไหมดูรอยปั้นยันเนี่ย เขาปั้นได้เป็นสัดส่วนแล้วปั้นได้สวย มีช่องไฟที่สวย นะครับการเว้นยันการวางตำแหน่งยันต่างๆเอา900พี่นับเนื้อเมฆพัดครับพี่ยันยุ่งนะครับหลวงพ่อทับวัดทองเนื้อเมฆพัด900 บาท นะครับ900 บาทนะครับแล้วก็เหรียญนี้ครับพี่สำหรับเหรียญนี้นะพี่นะนับหน้าตาแบบนี้ผมก็ไม่เคยเจอนะแล้วเหรียญอยู่ในเลี่ยมเก่านะพี่ดูการเลี่ยมใช้เลย นะครับพี่ลองดูสังเกตที่เหรียญก่อนนะครับนะเหรียญนี้เลี่ยมใช้งานจริง นะครับเป็นเหรียญที่เขาเลี่ยมใช้งานจริงครับพี่ แล้วดูเนื้อเนี่ย นะครับสังเกตที่พื้นนะตรงนี้เขาจะเป็นเม็ดไข่ปลาผมไม่มั่นใจคือบล็อกอะไรอ่ะเนี่ยจะเป็นเม็ดไข่ปลาตรงเนี่ยตรงขาจะมี 3-4 เม็ดตรงนี้ก็จะมีเป็น10 10 20 เม็ดอ่ะข้างๆขอบๆเนี่ย เห็นไหม ข้างๆขอบๆจะมีประมาณ20 เม็ด และสวยด้วยพี่และสวยด้วยพี่ ด้านหลังครับพี่ นี่ดูตัวยันเนี่ย <coughs> นะครับพี่ดูตัวยันเนี่ย อันนี้พระสวย นะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่องค์นี้นะพี่นะพระสวย นี่ เอาไป700นะครับไป700 บาทนะครับหลวงปู่เอี่ยมครับพี่นะ700 บาท ปู่เอี่ยม700นะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้ธรรมชาติเลยพี่เนี่ยนะธรรมชาติล้วนๆธรรมชาติล้วนๆเลยพี่สำหรับองค์นี้นะมารับชมไปพร้อมกันอันนี้อยู่ในเลี่ยมจับนะครับนะอันนี้อยู่ในเลี่ยมจับเงินนะครับ โอ้ต้องใช้คำว่าสวยอะพี่ดูเนื้อเนี่ย เป็นงอแกะนะนับน่าจะเป็นกระพี้เปล่าเนี่ย อ่ะนี่ดูด้านหลังเนี่ย เอาไป700 บาทพี่นะครับ700 บาท เอาแบบเบาๆนะครับนะเอาแบบเบาๆพี่เอาไป700นะครับ แล้วก็ <coughs> อันนี้ครับพี่อันนี้เลี่ยมนะครับนะนี่ก็เลี่ยมเหมือนกันนะครับนะอันนี้เลี่ยมมาสวยนะครับนะสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติเห็นไหมนี่อันนี้เลี่ยมเงินนะหนาๆเลย นะครับสำหรับองค์นี้นะเลี่ยมเงินหนาๆเลยพี่นะครับต้องใช้คำว่าหนาๆเลยดูเนื้อเนี่ย เอาพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเลี่ยมเงินหนาๆเลย อันนี้คือเขาเลี่ยมแบบเขาจะเลี่ยมแบบเป็นธรรมชาติอะดูเนื้อดิ นะพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเนี่ย นี่ดูเนื้อเนี่ยด้านหลังเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าหลังลายผ้านะครับอาจจะเป็นสุโขทัยป่ะพี่นะพระล่วงนั่งไหม ใช่ไหมพระล่วงนั่งเลี่ยมเงินนะเลี่ยมเงินไม่ใช่ธรรมดานะเลี่ยมหนาปึ๊กเลยพี่เขาใช้งานจริงอะนะครับเลี่ยมหนามากเขาใช้งานจริงอะพี่ เนี่ยค่อยๆไล่ดูเนี่ย องค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้เอาไป900นะครับ900พระเดิมๆเลยพี่น่าใช้นะ900 บาท หลวงปู่ทวดกลักไม่ขีดนะครับกลักไม่ขีดพี่ดูทองเลยอันนี้ทองคู่ตัวนะเห็นไหมเนี่ย องค์นี้นะครับนะทองคู่ตัวนะพี่นะเห็นไหม กลักไม่ขีดพี่ อันนี้น่าจะเป็นของอาจารย์นองหรือเปล่า นะครับเป็นของพระอาจารย์นองหรือเปล่า สวยนะสวยละดูเนื้อด้านหลังเนี่ย นะครับผมว่าน่าจะเป็นของอาจารย์นองหรือเปล่า อันนี้โดดเด่นเป็นธรรมชาติเลยพี่นะครับองค์นี้นะโดดเด่นเป็นธรรมชาติ ค่อยๆไล่ดูพี่ นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ดู องค์นี้เขาเป็นธรรมชาติเลยพี่นะครับโดดเด่นเป็นธรรมชาติเลย เอาเท่าไหร่เดียนะเอาเท่าไหร่เดียเอาไป700 บาทนะครับกักไม่ขีดพี่อันนี้พระเดิมๆเลยนะ ดูไขดูความเก่าเนี่ย นี่ดูเนื้อว่านเนี่ยอันนี้เนื้อว่านพี่ก็เห็นอยู่เนี่ยเห็นไหมเศษว่านเนี่ย ไขว่านความแห้ง นะครับราคา700 บาทผมบอกเลยว่าราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปจะเป็นองค์นี้เลย องค์นี้เป็นไม้แกะปู่ฤาษีนะครับนะปู่ฤาษีนาคราชอะไรประมาณนี้ปะเนี่ยเป็นพญานาคด้านบนนะพี่นะครับเป็นปู่ฤาษีอ่ะเนี่ยแล้วดูดีทองยังเก่าเลยที่แปะไว้อะ เป็นไม้เก่าแกะ นะครับเป็นไม้เก่าแกะครับพี่ ดูด้านหลังเนี่ย เนี่ยเป็นปู่ฤาษีที่มีนาคอยู่บนเขาจะมีพญานาคอยู่ด้วยนะใช่ปู่ฤาษีนาคราชไหมพี่ ใช่ไหมใช่ปู่ฤาษีนาคราชไหม โอ้โหสวยจริงนะและสวยจริงดิพี่ เอา900นะ900 บาทนะครับแล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่นะครับพระผงสุพรรณนะครับแต่องค์นี้นะพี่นะเสียดายอย่างเขาล้างมานะครับแต่ถึงจะล้างมายังไงพี่นะพี่ดูที่พื้นเนี่ย เขาจะมีเสี้ยนวิ่ง เห็นไหมเขาจะมีเสี้ยนกระดานวิ่งอยู่เห็นไหม นี่คือธรรมชาติพระพี่นะพระผงสุพรรณ นะครับนะพระผงสุพรรณเนี่ยพี่ลายนิ้วมือห่าง องค์นี้นะครับนะพระผงสุพรรณนะเอาไป 1,200 บาท เนี่ยมีเม็ดเนี่ยตามตำหนิเนี่ยเม็ดใต้รักแร้เนี่ยนะเม็ดใต้รักแร้ตรงกลางจะมีเม็ดเนี่ยไหมเนี่ยเม็ดไข่ปลาเล็กๆเนี่ยตรงกลางแข้งเนี่ย สวยพี่นะพระธรรมชาติแต่เสียดายเขาล้างนะแต่เขาไม่ล้างนะยาวเลยนะเอาไป 1,200 บาทนะครับ รอบเช้าก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆใครสนใจรายการไหนนะครับก็สายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ